สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำซีรีส์วายเรื่องเงาเมฆาล่าพายุ นำแสดงโดยยุนจีซองรับบทเป็นอีอินโจ ประกบคู่กับจองรีอูรับบทเป็นซอจองฮัน บอกเล่าเรื่องราวของซอจองฮันที่ได้พบกับลูกพี่ลูกน้องของเขาคืออีอินโจในงานศพของลุงที่เพิ่งเสียชีวิต หลังจากไม่ได้เจอกันมานานหลายปี ซึ่งตอนนี้อีอินโจมีชีวิตยากลำบาก ซอจองฮันจึงเอ่ยปากบอกให้อีอินโจมาอยู่ด้วยกันกับเขาเพราะความสงสาร แต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ทั้งรุนแรงและอันตรายกว่าที่คิด ในคืนคืนหนึ่งซอจองฮันพบว่าอีอินโจแอบจูบเขากลางดึกตอนเขาหลับ ทำให้ความไว้ใจของเขาต่ออีอินโจพังทลายลง เขารู้สึกทั้งโกรธกลัวและสับสน พร้อมๆกันจึงต้องการจะไล่อีอินโจออกจากบ้านทันที แต่ความดื้อดึงของอีอินโจทำให้ซอจองฮันลังเลขึ้นมา เพราะลึกๆแล้วเขารู้ดีว่าเด็กคนนี้ไม่มีที่ไปจริงๆ ขณะที่อีอินโจที่อ่อนแอต้องการที่พึ่ง เขาแสดงความรักอย่างตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อม เพราะชีวิตเขาแค่ต้องการมีที่ยืนในชีวิตใครสักคน ซึ่งคนคนนั้นคือซอจองฮัน ในขณะที่ซอจองฮันก็รู้สึกสับสน ระหว่างความเมตตาและความผูกพัน ซอจองฮันพยายามที่จะรักษาระยะห่างในความสัมพันธ์ของเขากับอีอินโจ แต่อีอินโจกลับไม่ทำเช่นนั้น เขาพยายามเข้าหาซอจองฮันอย่างเอาแต่ใจ สุดท้ายบทสรุปความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรก็ต้องไปดูกัน เป็นแนวโรแมนติกดราม่าที่ดูทรงแล้ว น่าจะดราม่าไม่เบาเลย เป็นเรื่องราวความรักของสองหนุ่มที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน เหมือนเป็นความรักต้องห้ามที่ฝ่ายหนึ่งเอาแต่ใจแต่อีกฝ่ายพยายามถอยห่าง แต่ก็ต้านทานความรู้สึกที่ปะทุขึ้นไม่ได้ เนื้อหามีความเข้มข้นจริงจังและหนักพอสมควร เคมีนักแสดงคือแซ่บมาก ออกอากาศทาง GagaOOLala ครับ